เฮ้ยตื่นได้แล้วพลทหาร
เอาชิบหายแล้วเหี้ยตื่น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 
เฮ้ยเพื่อนง่วงนอนจังวะทำไมเขาปลุกเร็วจังเลยเนี่ย
กูรีบทำ
ยังนอนไม่เต็มอิ่มเลยแฮะ
พวกมึงจะนอนไปถึงเมื่อไหร่วะลุกขึ้นมาดิ
โอ้
โอ้
ไปยืน
ยอยากนอนต่อว่ะ
โหง่วงนอนโอ้ย
โอ้ทำไมอ่ะรู้ปลุกเร็วเกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลุกโคตรเร็วเลย
อยากนอนต่อเลยย่า
เออ สวัสดีครับ
นอนนอนนอนเอา
เอ้ยพวกมึงเงียบๆดิไปไปอาบน้ำกันก่อนกูให้เวลาพวกมึงหนึ่งนาทีรีบอาบให้เสร็จ แล้วมาเข้าแถวหน้าเสาธง
รับทราบครับ
รับทราบครับ
ทราบครับ อยาก
เออ
ไป
นอนต่อจังเลย
วิ่ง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 ทุกคนวิ่งเร็ว
เร็ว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 
ไปไปเข้าคนละห้องเลยทุกคนไปไปไป
ใครอย่าทำสมุดนะ
เข้าคนละ
ไป
ใครอย่าทำ
ห้องไป
เร็วๆ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยหมดเวลาแล้วไปแต่งตัวเร็ว
อะไรวะไอ้ที่อาบน้ำเวลาน้อย
เออไอชิแก่ไอชิแก่นี่มาอีกแล้ว
ไปไปออกไป เร็ว
น้ำไหน
เร็วเร็ว
น้ำที่นี่หนาวมากเลย
ใครที่รู้ตัวว่าคะแนนตัวเองไม่ถึงห้าสิบก็กลับเข้าที่พักไปซะ
แบบนี้มันไม่ยุติธรรมนะครับ ผมถางหญ้ามาตลอดสองปี แต่คะแนนก็ขึ้นแค่สามสิบเอง ไอ้คะแนนนี้มันมาจากอะไรกัน
นั่นแสดงว่าคุณยังทำงานหนักไม่พอ กลับไปที่พักซะ
แบบนี้ผมรับไม่ได้
รับไม่ได้อะไรวะ มึงอยากโดนคอมแบทเข้าคอไหม
อยากครับจัดมาดิ
มีใครอยากจะโดนคอมแบทกูอีกไหม เอ็งสองคนที่คะแนนไม่ถึงอ่ะกลับเข้าที่พักไปซะ
ขาดแค่คะแนนเดียวเอง
ส่วนเองสองคนได้รับการเลื่อนยศเป็นศิษย์เต้ จงดีใจซะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปกลับที่พักได้แล้ว เฮ้ยมึงอ่ะลุกขึ้นมาได้แล้วหาซ้ำอ้อย เฮ้ยพลิกตัวมันดูซะหน่อยสิ เอาเฮ้ย ไม่หายใจแล้วนี่วะ ทิบหายแล้วกู มันตายได้ยังไงวะกูแค่เตะเบาๆเอง ชิบหายแล้วว่ะ หนีก่อนแล้ว หมดเวลากินข้าวแล้ว
Go go go
โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม อิ่มอิ่มเว้ย
โอ้ย กินได้แค่นิดเดียวเอง
อิ่มเว้ยอิ่ม
เอาลงนอนเดินเดินเป็นแถว
โอ้ไปนอนดีกว่าโอ้ยมันจะตกให้ไหม
ทางดีๆไม่ไปอ่ะพี่
ไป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 นอนกัน
เนี่ย
มาตรง
ไม่
อิ่มเว้ย
ครูฝึก
จะ
อิ่มอิ่ม
กันนะครับ
ไปไป
เร็วเร็ว
เอ้ย
เร็ว
เรียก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 ผมก็สายหมด
ฝึกให้มีความอดทน
ๆเดินไปเลยครับ เอาไป
เออไหนเนี่ยนอนหงาย
เตียงเตียงผมครับเตียงผมออกไปออกไป
โอ้ยนอนยากนอนเย็น
เอ้ยพวกมึงเข้านอนได้แล้วเร็วๆ อย่าให้ได้ยินเสียงนะเว้ย พรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่พวกมึงรีบนอนได้แล้ว อย่าให้กูได้ยินเสียงอีกนะ อ้าวเฮ้ยทำไมมึงไม่ไปเข้าโรงนอนวะไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม เฮ้ย มึงอยากดูคอมแบบเข้าคอไหม หันหน้ามานี่ดิ อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผีหลอก ช่วยด้วย
เฮ้ยพี่
แล้วพี่พี่
เว้ย
เปิดกลัว
เตะเรื่อง
กลัว
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงเสียง
เฮ้ยผีหลอกฉันกลัวเหลือเกิน
เร็ว
มันอยู่แล้วฉันจะไปอยู่ว่าฉันไปอยู่กับผีเถอะ
เร็ว อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับผม
มีคนหลอก เฮ้ยไม่ไหวต้องคอมเบ็ด อ๋อ
เอาละพลทหารทุกนายจากเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะเราจะทำการปลดประจำการทหารทุกนายออกเนื่องจากว่าค่ายฝึกของเรามีผีอยู่
ทุกคนดีใจหน่อย
จากเกี้ยว จากเกี้ยวมานี่สิ เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นลองบอกทุกคนให้รู้
มันมันยืนอยู่ตรงต้นมะม่วงแล้วมันก็หันหน้ามาแล้วเลยวิ่งโดดออกหน้าต่างไปนะ
เฮ้ยก็ว่าทำไมเมื่อคืนได้ยินเสียงแปลก
เพราะฉะนั้นเราจะปลดประจำการทหารทุกนายเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะทุกคนจงกลับบ้านได้
ทุกคนดีใจหน่อย
ๆเย้
เย้
จะได้กลับบ้านแล้วดีใจไปหมดด้วย
กลับบ้านได้เลยครับกลับบ้านได้เลย
โอ้เย้อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อย
โอ
อย่างน้อยก็ได้ก้ล้ามกลับมา
เย่
เย
อย่าง
่
ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
น้อยก็มีกล้าม
เย่อิสระแล้วเย่
เย่
เฮ้ยคุณผีขอบคุณผี
เย่เย่